สวัสดีเจ้า ป้อแม่ปี้น้องและ FC ตี้ฮักกู้คนนะเจ้า วันนี้ปามาดูพายุเจ้า พายุฤดูร้อน เข้ามาแล้ว ขนาดฝนตกแล้วลมก็ยังมีอยู่เจ้า นี่ผ่อแล้วเจ้า ถนนมีน้ำขังเลยเจ้า ต๋อนฝนตกตะกี้บ่กล้าถ่ายเมินเนาะ เพราะว่ามันมีเสียงฟ้าฮ้องตวย ก็เลยมาถ่ายต๋อนฝนหยุดตกเจ้า ลมยังมีอยู่ พายุฤดูร้อน น่าจะเป๋นอย่างอั้นเนาะเจ้าเนาะ จะได้เย็นๆ เจ้า ฮ้อนมาเมินแล้ว มาผ่อธรรมชาติบ้านๆ เนาะเจ้า บ้านตางชนบทก็จะเป๋นจาอี้นะเจ้าเนาะ ลมเอ๋ยเจ้าหอบรักมาให้ใคร จงพัดกลับไป เพราะดวงฤทัยข้าไม่ต้องการ ข้ากลัวเหลือเกิน กลัวรักที่สิ้นสงสาร กลัวรักจะทรมาน กลัวดวงวิญญาณจะต้องร้องไห้ ลมเอ๋ยเจ้าหอบรักไปเถิดนา หากพัดกลับมา แล้วกลัวน้ำตารักต้องตกใน ข้ากลัวรักลวง กลัวรักอารมณ์อ่อนไหว กลัวรักจะไม่เข้าใจ กลัวจนฤทัยไม่กล้าชื่นชม กระแสลมแรงยังไม่แสลงเท่าลมรักลวง ลมกระซิบที่เคยว่าห่วง กลับกลายสลายเป็นลม คอยพัดบาดใจ ให้เป็นรอยทุกข์ระทม ใจรักจึงต้องคืนคม เพราะหลงเชื่อลมรักลวง โอ้ ดูฟ้าแล้วเจ้า มืดขนาดเจ้า ขนาดฝนตกแล้ว ท้องฟ้าก็ยังมืดอยู่เจ้า เดินมาผ่อตังเพนะเจ้า ว่าจะมีอะหยังพ่อง มาเจ้า มาเจ้า ตวยมาผ่อเนาะ เออ นี่ต้นจะไคร้ ตังเพนี่มืดเจ้า ต้นตะไคร้ โอ้ ดอกงามขนาดเจ้า งามงาม ก่ำลังจะออกดอกเนาะ งามแต๊งามว่า ต้นมะยมเจ้า เปิ้นปลูกไว้หน้าบ้าน เหมือนกับว่าหื้อคนนิยมชมชอบเจ้า แล้วนี่ละเจ้า ต้นอะหยังเจ้า ถามเจ้าของบ้านเปิ้นเจ้า
จัน เป๋นจัน จันหมอ มันบ่ด้ามใหญ่จ้ะมันหยัง หรือมันบ่ลำใหญ่จ้ะมัน มันน่าจะลำใหญ่ก่ะ ปัดเอา มันน่าจะอย่างเงี้ย น่าจะอย่างเงี้ย ปัดเอา บ่ต้องอันนี้มัน ละอ่อนหมู่นั้น โอ้ เล่นน้ำฝน ฮ้องจะใดก็บ่ฟัง
Thanks for watching. See you again tomorrow. ขอบพระคุณเจ้านักเจ้า ตี้เข้ามาฮับชมจ๋นจบคลิป หากชอบคลิปนี้กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกระดิ่งก๋านแจ้งเตือนเนาะเจ้า ขอบคุณเจ้านักเจ้า คลิปนี้ลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย